ไม่รู้ยังไงคิดว่าชอบตรงนี้ มันมีที่มาอยู่ทำไมถึงเขียนอย่างนี้กรอบตัวนี้ ให้ไปคิดเอาว่าจะเป็นอะไรอะนะครับ มีที่มาอยู่ ก็เลยเขียนให้นิดหน่อยลองดูว่าเป็นไปได้ไหม ชอบ91เป็นไปได้ไหมผมว่าปกติผมเล็กเขียนตามคำนวณผม19ล่างอะ19ล่าง คือถ้าไม่10ก็19อยู่ประมาณนี้ก็มี2ตัวแค่นั้นนะ ฝันว่ากระโดดตึก4ชั้นแปลให้หน่อย แปลยังไงเนาะกระโดดตึก4ชั้น4ลงล่างหรือเปล่าแม่งก็อายุพศลงล่างอะนะกระโดดลงอะ ฝันว่าได้กินขี้90จ้ะ90เลขพระเทพจะมาไหม ก็ข้อมูลคงไม่มาตรงๆอะ ทำไมผมต้องเอากรอบนี้ พระเทพเกิด2498แต่ไม่รู้1ผมชอบ1อยู่นะ ก็เลย ก็มีที่มาอยู่ เอาแบบนี้ดีกว่าบอกไปตรงๆเลยเราไม่อ้อมค้อมดีกว่าว่า ลูกสาวพูดง่ายแม่น้องไทม์ จะฝันว่าหวยออก981นะบอกไปแค่นี้ ลงไม่ถูกเราก็ต้องไปดูที่มามันเป็นไปได้ไหมเราให้901เราให้901นะ ถามว่าจะบนจะไม่มีศูนย์ก็ถามว่าดึง8มาใส่ได้ไม่ได้ นี่เลขมันจะอยู่เป้าประมาณนี้
ฝันนี่จะไปอยู่ตัวหัวดีไหมเนี่ย
ตัวหัวหน้าบางครั้งอาจจะแบบนี้เลย แล้วต่อกันเลยนะ มันมีเขาว่า เบื้องต้นนะ ถ้า684ถ้าไม่ออกตรงก็น่าจะย้ายไปตัวหัวนะผมตามผมดูไว้ เพราะผมดูไปนานแล้วว่า อาจจะเป็นตัวหัวก็ได้864แล้วแต่ใครจะกันนะมุมมองมันจะประมาณนี้307 70ถ้า0ผมขอเป็น2ตัวดีกว่า2ตัวล่างอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น02 03 07หรือ01อะไรก็ขอเป็นแค่2ตัวเนอะ ฝันว่าไปงานบวชตีเลขอะไรงานบวช บวชนาค บวชพระ แต่ผมไม่รู้จะตีไงผมไม่เคยฝันเลยแต่ว่าตามความรู้สึกเราดูว่าเบื้องต้นเราดูที่บ้านเลขที่คนนั้น แล้วก็พระที่บวชส่วนมากอายุ20ปีใช่ไหมก็20หรือ820อะไรประมาณนี้953สวยไหมถ้าเป็น359ผมชอบอยู่ ที่กลับ381แนวตั้งก็พอได้หรือเปล่าเนาะ
ชี้ชัดๆเลยชอบตัวเดียว
นะครับ จะเอาตัวเดียวมันหนักไปหรือเปล่า
เลขฝันลุงไหม ปกติลุงไม่ฝันเห็นตัวเลขนะ
134มันจะออกเหรอแต่มันก็ถามมาอยู่ใกล้เขาบอกว่าเลขออกอยู่ตรงนี้
อ่า
เราก็เห็นตรงชี้เป็น134แต่ว่าหลุดจากนั้นก็เป็น81ก็ได้เป็น54เป็นอะไรก็ได้มันก็อยู่ตรงที่เราคำนวณพอดี
อืม
นะก็เลยไม่รู้จะว่าไง
แบบมุกตัวนี้
เอาลองดูเนาะ ก็มีหลักเกณฑ์ของเราคือถ้าศูนย์มาล่าง สิ่งที่เราคาดหวังได้คือ4กุมารกับ684นะ
อืม
ฝันว่าเก็บเห็ดปวก จะมีเลขหนึ่งนะเห็ดปวกหนึ่งอะไร17 18หรือเปล่า81หรือเปล่าแบบนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วไม่งั้นก็เป็น9 9กับ5อยู่ประมาณนี้นะเห็ดปวกส่วนมากจะเกี่ยวกับเลข1 17 18อะไรอยู่ประมาณนี้ ขอ2ตัวผมก็ให้10กับ70นั่นละ2ตัว เอาตัวนี้ละทั้งตรงทั้งเอียงละเอา
อืม
2ตัวเลขล่างเนอะ ทั้งตรงทั้งเอียงนะแต่ว่าผมเอียงทีไรออกทุกทีนะบอกให้ มุกเรามีประจำอยู่แล้ว
อืม
เอียงทีไรออกทุกทีนะบอกให้ นะ ขอ2ตัวนะอันนี้ให้ไปแล้ว2ตัวแต่บนนะให้จับเอาเนอะมันอยู่ในกลุ่ม รอ9ฝันเห็นรอ9ก็รอ9ข้อมูลคือ88 89สวรรคต วันที่13พ.ศ.เกิด2470ปีคริสต์1927มีแค่นี้มั้ง
อืม
เกิดวันที่5 0550ก็มีแค่นั้น
อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี
ฝันเห็นบ้านเก่า
ใส่ไป
หรือจะเบิ้ลหน้าก็ได้ แต่ก็อยู่ถือสุดท้ายมันก็อยู่ในกรอบนี้แหละถ้าดูเลขเก่าอ่ะถ้าเลขเก่ามาปีที่แล้วคือยังไงก็ต้องเป็น อยู่ในกรอบนี้81มา ปีที่แล้วออก618แต่ ถ้าออก81งวดนี้คือเลขเก่าปีที่แล้วมานะ หลักร้อยอาจจะเบิ้ลหน้าก็ได้881 981อยู่ประมาณนี้ เพราะจุดเป้าเรามีแค่นี้นะครับสุดท้าย ผมก็ชอบเลขล่างอยู่ประมาณเลข0นะ0ติดล่างแน่นอนนะ
เพราะว่าแตงโมหรือเมลอนมันเยอะ
ตรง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 ก็ไม่รู้ว่าตรงตรงคือ เราไล่ดูก็เป็น01หรือ70อยู่ประมาณนี้เลขล่างนะ
อืม
ครับอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ น่าจะคุยกันแค่นี้